เป็นการแถลงแผนการดำเนินงานของพรรคก้าวไกลในปีที่จะถึงนี้นะครับเป็นแผนที่พวกเราเรียกกันภายในพรรคว่าเป็นแผน strategic direction ในการกำหนดการทำงานของพรรคก้าวไกลนะครับ สำหรับ วาระในการนำเสนอวันนี้มี 3 หัวข้อด้วยกันครับ ซึ่งประกอบเป็นแผนดำเนินงานของพรรคก้าวไกลนะครับ วาระแรกก็คือเป้าหมายในการดำเนินการหรือยุทธศาสตร์นะครับ มันคือ คำตอบว่าพรรคก้าวไกลต้องการทำอะไรในปีที่จะถึงนี้ ซึ่งส่วนนี้ก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปจากสัญญาที่เราเคยให้กับประชาชนไว้ก่อนเลือกตั้ง เพราะว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำเป้าหมายเหล่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเรากรุ๊ปเป้าหมายเหล่านั้นเพื่อไม่ให้มันสเปะสปะ แล้วก็มีวาระที่ชัดเจนว่าเราต้องการจะทำเป้าอะไรนะครับ วาระที่2ก็คือเรื่องวิถีในการทำงานเพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายในข้อ 1 ซึ่งตรงนี้ก็คงจะใช้เวลา 10-15 นาที เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยพูดคุยกับสมาชิกพรรคยังไม่เคยพูดคุยกับประชาชนมาก่อน ว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่จะต้องการที่จะทำแบบนั้น วิธีการหรือ ส่วนผสมที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนั้นคืออะไร ก็จะใช้เวลาในส่วนนี้มากเป็นพิเศษ ในส่วนที่ 3 ก็คือหมุดหมายของพรรคก้าวไกลครับ ตลอด 12 เดือนที่จะถึงนี้ก็จะมีเดือนที่มีความสำคัญแตกต่างกันไปทั้งในสภาแล้วก็นอกสภา ก็ขอจะใช้เวลาตรงนี้สักเล็กน้อย เปรียบเสมือนเป็นปฏิทินของพรรคเพื่อที่จะให้สสสมาชิกอาสาสมัคร แล้วก็ทีมงานของพรรคสามารถที่จะทำงานได้ ก็ขอนำเสนอตามวาระดังต่อไปนี้ครับ วาระแรกก็คือเรื่องว่าเราต้องการที่จะทำอะไรนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลเรามี Big Bang อยู่ 6 Big Bang แน่นอนว่ามีกระทรวงทบวงกรมในประเทศไทยที่รับผิดชอบภารกิจต่างๆ อยู่ 20 กว่ากระทรวง แต่ถ้าเราเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง เราก็จะเห็นว่าสิ่งที่มีความสำคัญกับ ประเทศไทยในปีที่จะถึงนี้ ที่เราเรียงลำดับความสำคัญมาแล้วเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องการทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องปฏิรูปกองทัพที่ได้อภิปรายไปแล้วเมื่อวาน เรื่องส่งกฎหมายอย่างยกเลิกการเกณฑ์ทหาร คุ้มครองสิทธิเสรีภาพ หรือการทำประชามติรัฐธรรมนูญใหม่ที่กำลังทำอยู่ในเดือนที่จะถึงนี้ อันที่สองเมื่อมองไปที่ประชาชนครับก็ต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุข ซึ่งรวมกัน อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับ อันที่3สิ่งที่เราคิดมาโดยตลอดก็คือ ในหัวผมคิดใช้คำว่า rural development นะเป็นภาษาไทยอาจารย์ต้นวิรยุทธ์ให้ความกรุณามาว่าใช้คำว่าหยุดแช่แข็งชนบทไทยนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเกี่ยวโดยตรงกับการลดต้นทุนภาคการเกษตรนะครับการเพิ่มเครื่องจักรในการผลิตการเพิ่มแหล่งน้ำเรื่องเกี่ยวกับการแปลงสปก.เป็นโฉนดแล้วก็การแก้ไขปัญหาหนี้สิน Big Bang ที่4ครับคือการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่อันนี้นี่พี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะเห็นได้จากตอนที่มีการอภิปรายงบประมาณที่ผ่านมาที่เห็นสสเท้งปิดอภิปรายเป็นคนสุดท้ายพูดเรื่องเกี่ยวกับ bureaucracy ในการจัดงบประมาณซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจการปราบโกง Digital Disruption การกิโยตินกฎหมายแล้วก็การปฏิรูประบบงบประมาณนะครับ เรื่องที่5ครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนา ทรัพยากรบุคลากรนะครับในการเพิ่มความ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยอยู่ที่ตัวคนนะครับ เรียนรู้ให้ทันโลกได้แล้วก็คิดกันเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรใหม่ครับเรื่องเกี่ยวกับการลดภาระครูซึ่งทางครม.ก็ได้ทำการเรื่องเกี่ยวกับการยกการนอนเวรของครูก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับการ reskill upskill การตัดอำนาจนิยมในโรงเรียนนะครับ Big Bang สุดท้ายก็คือการเติบโตแบบมีคุณภาพนะครับการสร้างงานดีลงทุนท้องถิ่นการสนับสนุน SME หาท่องเที่ยวคุณภาพการทำอุตสาหกรรมใหม่แล้วก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์
ยังจำกันได้ไหมคะแอดมินนำย้อนมาให้ดูค่ะ เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ คุณพิธาเนี่ยท่านกางโรดแมปก้าวไกลนะคะ มี What ภาพของประเทศไทยในแบบฉบับของก้าวไกลจะเป็นอย่างไรค่ะ How ค่ะ วิธีนำไปสู่ประเทศไทยแบบฉบับของก้าวไกลเป็นอย่างไรนะคะ มี Key Milestone นะคะ หมุดหมายสำคัญในการทำงานของพรรคก้าวไกลคืออะไรค่ะ แล้วก็ 6 Big Bangs นะคะ ภาพของประเทศไทยในแบบฉบับของก้าวไกลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ถึงตอนนี้ค่ะเรามาตามงานกันนะคะ ก้าวไกลค่ะ เตรียมจัดงานใหญ่กลางพฤษภาคมนี้ค่ะ Policy Festival นะคะมหกรรมนโยบาย Policy Fest ครั้งที่ 1 ค่ะ ก้าวไกล Big Bang นะคะ ชู 6 วิสัยทัศน์พรรคค่ะ หวังนำเสนออนาคตประเทศอีกมุมหนึ่งนะคะ ภายใต้รัฐบาลก้าวไกลค่ะ Policy Fest ครั้งที่ 1 ค่ะ ก้าวไกล Big Bang เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่ไบเทคบางนานะคะ วันนี้ค่ะมาส่องเพจ Facebook ของพรรคก้าวไกลกันค่ะ โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า ไม่ว่าเราเนี่ยจะหมุนเข็มนาฬิกากลับไปกี่ครั้งนะคะ เวลาก็จะยังเดินไปข้างหน้าเสมอ ทุกวินาทีที่ประเทศไทยถูกฉุดรั้งจากการเปลี่ยนแปลงตามเสียงเรียกร้องของประชาชน คือทุกวินาทีที่เราเสียโอกาสค่ะ ในวันที่โลกเนี่ยกำลังรับปัญหาของศตวรรษที่ 21 ประเทศไทยยังคงจมอยู่กับปัญหาน้ำประปาไม่สะอาด ระบบขนส่งมวลชนไม่ทั่วถึง บังคับเกณฑ์ทหาร ทุจริตคอร์รัปชัน และการรัฐประหารซ้ำซากนะคะ วันนี้ไม่เหลือเวลาให้เสียอีกแล้ว ขอเชิญประชาชนทุกท่าน ร่วมมหกรรมนโยบายพรรคก้าวไกล Policy Fest ครั้งที่ 1 ก้าวไกล Big Bang รับฟังนโยบายที่พรรคก้าวไกลจะใช้ในการนำพาประเทศไทยไปข้างหน้า ในวันที่เราได้เข้ามาบริหารประเทศ ร่วมกิจกรรมกับผู้แทนราษฎรก้าวไกลใน 6 บูธ Big Bang 1. เศรษฐกิจปิดโอกาสช้อปปิ้งในก้าวไกลสะดวกซื้อในวงเงิน 5 แสนล้าน เพื่อเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเท่าเทียม 2. คุณภาพชีวิตโลกที่ 3 เล่น CMC เสี่ยงตาย เมื่อเกิดเป็นคนไทยคุณอาจตายได้หลากหลายวิธีจากสารเคมี ฝุ่น หรืออุบัติเหตุทางถนน พร้อมร่วมหาทางออกจากคุณภาพชีวิตย่ำแย่ด้วยชุดกฎหมายที่ก้าวไกลได้ยื่นต่อสภา 3. การศึกษาตกยุค นั่งเรียนในห้องเรียน2บรรยากาศระหว่างการศึกษาตกยุคกับการศึกษาก้าวไกลที่เปิดต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตอบโจทย์สร้างประชากรคุณภาพ 4. ภาคเกษตรแช่แข็งจากนานี่สู่วิถีสมาร์ทฟาร์ม การทำเกษตรที่พาชาวนารวยได้ แข่งขันได้ในเวทีโลก 5. รัฐล้าหลังร่วมสร้างประชาบุรี จังหวัดก้าวไกล บริหารงบประมาณโปร่งใส ตอบโจทย์ประชาชน 6. เผด็จการซ่อนรูป อยู่ประเทศไทยติดคุกง่ายนิดเดียว แต่ออกยาก และนิรโทษกรรมก็ยากยิ่งกว่า 19 พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ถอดชนวน 6 ระเบิดเวลา ระเบิดศักยภาพใหม่ พาประเทศไทยก้าวไกลกว่าเดิม เราสามารถสรุปง่ายๆค่ะว่ามหกรรมนโยบายเนี่ยมีจุดประสงค์หลักอยู่ 3 ข้อนะคะ คือ 1 ค่ะ เป็นการพยายามรวบรวมค่ะ และนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับด้านต่างๆ ทั้งจากผู้เชี่ยวชาญประชาชนที่มีความสนใจในด้านต่างๆนะคะ และก็มุมมองของบุคลากรพรรคก้าวไกลค่ะ 2 ค่ะ เป็นการขยายเครือข่ายค่ะ หรือคนที่สนใจเนี่ยมาขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ มาร่วมกับก้าวไกลมากขึ้นนะคะ 3 เป็นการรณรงค์ทางความคิดค่ะ เพื่อชี้ให้เห็นว่าแนวคิดภายใต้การบริหารประเทศของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ปิดท้ายกันนิดนึงนะคะ ด้วยความคิดเห็นของนางสาวภัคมลหนุนอนันต์ค่ะ รองโฆษกพรรคก้าวไกลนะคะ ท่านกล่าวถึงกรณีการแถลงนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่จัดขึ้นค่ะ คุณภัคมลค่ะ ท่านกล่าวว่าจากการตั้งชื่องานนะคะว่า 10 เดือนที่ไม่รอไปต่อให้เต็ม 10 เนี่ยมันเหมือนเป็นความพยายามของพรรคเพื่อไทยค่ะ ที่จะอธิบายให้ประชาชนเนี่ยคล้อยตามว่าทำไมต้องตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะคะ อยากให้ประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลมีผลงานค่ะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าด้วยสถานะและประวัติศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยจะมาถึงจุดนี้ได้ และจากการที่ตนฟังการแถลงตลอดกว่า 2 ชั่วโมง ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะมีผลงานอะไรที่คุ้มค่าให้ต้องตระบัดสัตย์ไปจับมือกับพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจคสช.ที่เป็นเพียงหนึ่งความคิดเห็นนะคะของรองโฆษกพรรคก้าวไกลค่ะ เพื่อนๆอยากฟังฉบับเต็มก็สามารถฟังได้นะคะของพรรคเพื่อไทยที่แถลงไปนะคะ ย้ำกันอีกทีค่ะ มหกรรมนโยบายพรรคก้าวไกลค่ะ Policy Fest ครั้งที่ 1 ค่ะ ก้าวไกล Big Bang เนี่ยเป็นการจัดมหกรรมนโยบายนับเป็นครั้งแรกของพรรคก้าวไกลนะคะ เชื่อว่าบรรยากาศวันนั้นเนี่ยจะเป็นอีกความแปลกใหม่ของกิจกรรมของพรรคการเมืองค่ะ เป็นการแถลงผลงานของพรรคที่ประชาชนมีส่วนร่วมนะคะ ตอกย้ำว่าเป้าหมายของการทำงานของเราเนี่ยคือการสร้างการเปลี่ยนแปลงค่ะ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สนองตอบต่อเสียงเรียกร้องของประชาชนนะคะ หวังว่ากิจกรรมนี้ค่ะจะทำให้ประชาชนเห็นว่าเมื่อใดก็ตามนะคะที่เราเนี่ยได้รับโอกาสจากประชาชน เราก็พร้อมบริหารพัฒนาประเทศไปในทิศทางที่ก้าวหน้าและดีขึ้นค่ะ
มีแค่ฝ่ายผมกับฝ่ายรัฐบาล การทำงานของผมมีประชาชน มีอาสาสมัคร มีพี่น้องข้าราชการ มีเอกชน มี NGO มีองค์กรระหว่างประเทศ ถ้าผมไม่ พูดอย่างโปร่งใสว่าผมต้องการจะทำอะไร การจะได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ก็ไม่เข้าใจว่าผมต้องการทำอะไร เขาก็คิดว่ามันก็สเปะสปะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าร่วมตรงไหนกับใครยังไง แล้วก็มองไม่เห็นว่า การเมืองแห่งความเป็นไปได้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ถ้าเกิดเราฉายภาพ